นอกจากการปะทะกันแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของผีวิญญาณนะเขาบอกว่า
มัน
ตกกลางคืนเนี่ยหมาบางทีหอนตั้งแต่สี่ทุ่ม
มันก็มีแม่ดูในคลิปที่คือทหารไทยทหารไทยเขาก็เปิดคลิปอยู่
เออ
หมาหอนหมาหอนหมาหอนผีเขมร ตายเพราะมึงตายไปมึงมีไฟเก็บ
อืม
คือว่าทหารเขมรเขาตายแล้วประเทศเขาไม่มาเก็บศพไม่มาอะไรไป
อืม อืม
แล้วมันก็เหมือนคืนหมาหอนอ่ะบางทีก็มีเหมือนเดินแล้วหอนเหมือนจะอยากกลับบ้าน
เออ อืม
อะไรขนาดนั้นแหละ
แต่แม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นไหม
แม่ก็เชื่อแม่เชื่อโบราณนะแต่ว่ามันเป็นความจริงนะลูก
อืม
เป็นความจริง
อืมไอการเสียชีวิตเยอะๆอะไรต่างๆแล้วก็
ความ จ่าจ่าเป็นความจริง
หมาหอนบางคนบอกเห็นอีกา มีเห็นไหม
กามันก็มาจิกศพ เขาไม่เก็บศพเหมือนบ้านเรา
เออ
เขาไม่ดูแลทหารเหมือนบ้านเรา เขาไม่เยียวยาไม่อะไร ตายแล้วตายเลยตายแล้วตายเลย
อืม
เขาไม่เก็บ
เหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่แนวชายแดนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือคลิปวิดีโอจากประเทศกัมพูชาที่บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำเมื่อหมากับหอนอย่างไม่ทราบสาเหตุจนชาวบ้านต้องนำของมาเซ่น